นาทีต่อนาทีเลย เธอดูฉันโดนดิ เออ นี่มันใช้วิธีนี้เธอ คือมันไม่ได้โอนเงินเข้า เอาเงินเราอะไปเข้าบัญชีตัวเองเนี้ยมันไม่ใช่คนไทยมันเป็นต่างชาติเธอ มันจะใช้วิธีเอาเงินเราอะไปซื้อของ หรือเอาเงินเราอะไปยิง ad โฆษณาที่มันทำช่องหรือทำอะไรของมันอยู่ แล้วสมมติบัตรเธออยู่ตรงนี้ใช่ปะ เธอกดเข้าไปนะ ที่เธอผูกเอาไว้บริการอื่นๆ แล้วเธอระงับการใช้บัตรปุ๊บอ่ะฉันยังไม่ได้ พอปุ๊บฉันก็โทรไปใหม่ พอโทรไปใหม่ปุ๊บอ่ะวันที่ 2เห็นปะวันที่2เดือน12อ่ะก็คือผ่านไปประมาณแบบ30ฉันได้คืนอ่ะเอาอ่ะแล้วมันก็ยังดิ้งอยู่ฉันก็โทรไปอีก อ่ะฉันก็ได้คืนมาอีก สามยอดจริงๆมันอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้แบบทีเดียวทุกเคสเข้าใจป่ะแต่เธอจะได้ง่ายเงินง่ายมากจาก Apple Apple จะคืนเงินเธอเร็วมาก แล้วก็จะเป็นพวกGoogle ก็เร็วนะ แต่อันนี้ฉันได้ยอด Google มาก่อน Google YouTube เออก็เร็ว แต่มันจะค่อยๆทยอยมา คือเขาก็ต้องไปดูหลาย ๆ อย่างด้วยอ่ะฉันก็ได้คืนมาโทรไปประมาณ3ครั้ง เห็นปะ รัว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  สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกันในการแฝดนรกนะคะ วันนี้จะไม่ได้เห็นหน้าทั้งเจแล้วก็น้องแฝดเลยนะคะ เราจะมาพูดเรื่องที่โดนมิจฉาชีพเอาเงินไปนะคะ แล้วก็ได้เงินครบทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มจากวันนั้นค่ะ วันที่26นะคะ เดือน11ปีที่แล้วค่ะ อยู่ดีๆก็ มีการโดนหักเงินไปจากทาง Apple Bill ก่อนนะคะ ก็คือนี่2บิลนี้ ซึ่งเราไม่สงสัยเลยนะวันนั้นแต่วันนั้นนะคะ มีข้อความเข้ามาทาง Google ว่าเหมือนบัญชีจะเริ่มไม่ปลอดภัยอะไรสักอย่างให้ไปดู ฉันก็ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะ ก็คือปล่อยผ่านไปก็ไม่ได้คิดอะไรนะ มันมีหลายให้สงสัยหลายเหตุการณ์มากมากเธอ แต่ฉันบอกเลยว่าฉันไม่ใช่เป็นคนที่กดลิงก์มั่วซั่วเลย แล้วก็ณเหตุการณ์วันนั้นนะคะ มันเป็นจังหวะที่คือหนึ่งเราไปโหลดแอปพลิเคชัน คือเราซื้อไม้เซลฟี่ไอ้ไม้กันสั่นมา แล้วมันก็ต้องโหลดแอปใช่ป่ะเธอหนึ่งแล้วอยู่ดีๆอ่ะเหมือนแอปมัน hang เหมือนแอปมันมีปัญหา แล้วปกติมันไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้ ฉันก็ทู่ซี้สมัครสมาชิก สมัครสมาชิกนะ แล้วมันก็มีอะไรแปลกๆ คือมันมีอะไรแปลกๆหลายเหตุการณ์มาก คือหนึ่ง Google เตือนเข้ามาว่าเหมือน ให้เปลี่ยนรหัสอะไรซะเหมือนกับว่าบัญชีเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะสองไปโหลดแอป แล้วแอปเหมือนแอปเขามีปัญหาพอดี แล้วเขาไม่ได้ส่งสิทธิ์เราไปสมัคร ซึ่งเรามันเป็นของจีนใช่ไหมเธอ มันก็มีข้อความแปลกๆมา มันเอะใจสองอย่างเธอจำไว้นะ ถ้ามีอะไรแปลกๆอ่ะ ขึ้นมา เธอควรที่จะรีบจัดการอะไรให้เรียบร้อยแต่ควรจะเช็คให้ดีนะมันมีลิงก์หลอกด้วยนะ ทีเนี้ยฉันก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยบวกกับเราออกไปข้างนอกด้วยไปทำงานข้างนอกใช่ปะ เราก็เลยไม่ได้สนใจเลยเว้ยเราไปรับน้องเพื่อจะมาถ่ายงานกันเนี่ยแหละ ทีนี้ปุ๊บอ่ะฉันก็จำได้เลยฉันนั่งอยู่ในร้าน KFC นั่งรอเพื่อให้น้องลงมาจากแบบ ใต้ดินที่สามย่านนะเธอฉันก็ไปรอตรงจามจุรีอ่ะยอดมันออกไปฉันก็ไม่ได้เอะใจเว้ยฉันก็กลับมารับน้องเสร็จกลับมาทำงานปกติพอตอนเย็นเธอเห็นปะ ฉันไปต่อข้าวสารต่อ ฉันก็ตัดแก๊ปไป157ต้องบอกว่าเนี่ยมันสิ้นเดือนแล้วใช่ปะเงินตอนเนี้ยมันเหลืออยู่ไม่กี่บาทเลยเว้ยเพราะว่ามันสิ้นเดือนแล้ว มันก็เลยเหลืออยู่เหลือแบบไม่กี่พัน แล้วปกติอะ Apple มันก็จะตัดอะไรเงี้ยเป็นปกติเหมือนรายเดือนของฉันก็เลยไม่ได้เอะใจด้วยเว้ยอ่ะทีนี้ปุ๊บ เงินมันหมดเว้ยเงินมันหมด คือฉันน่ะเงินหมดเธอเห็นปะ26ทีนี้แก๊ปตัดไป157แล้วทีนี้ดึกๆไว้อีกเว้ย 2 ทุ่มเธอเห็นปะ35 36 37มันตัดอีกเว้ยมันตัดแล้วมันหยุดเพราะว่าอะไรเงินฉันหมด เงินฉันหมดนะทีเนี้ยพอวันต่อมาวันอาทิตย์ใช่ปะ27 27อ่ะฉันก็จะกินข้าวกันก็คือถ่ายงานอะไรเสร็จอะหิวก็กินพิซซ่ากันใช่ปะฉันก็เลยเติมเงินจากอีกบัญชีหนึ่งฉันน่ะโอนมาให้ตัวเอง 2,000 เธอมันเล่นฉันต่อเลยเว้ยแล้วฉันก็ไม่รู้อ่ะฉันก็ถ่ายงานกินอะไรของฉันไปกับเพื่อน กับน้องนั่นแหละปุ๊บมันเริ่มเลยเว้ยมันตัดออก ไออันนี้เดี๋ยวก่อนนี่ยังอันนี้คือที่ฉันบอกว่าฉันสั่ง พิซซ่าไปกินเธอเห็นปะนี่ เธอเห็นไหมปะเที่ยง 35อ่ะ ฉันก็สั่งกินไปอ่ะมันเหลือเงินเท่านี้อ่ะเหลือเงินเท่านี้แล้วนะ อ่ะทีนี้ วันนั้นถ่ายงานหลายวันเธออ่ะมาเธอดูต่อ อ่ะอันนี้ก็เป็น LINE MAN มาส่งปกติอ่ะตัดไปปุ๊บเธอดู อันนี้ Apple บิล ก็น่าจะเป็นยอดบิลปกติที่ฉันต้องจ่ายอยู่แล้วเป็นแอปโทรศัพท์ ที่ฉันจ่ายอยู่ทุกเดือนอ่ะอันนี้ฉันจะรู้มันจะเป็นยอด statement ที่ฉันรู้อยู่แล้วทุกเดือน อ่ะ239ไม่ใช่ปัญหา นี่เอามาเริ่ม พอมาปุ๊บอ่ะเธอดูนะ ตอนแรกอ่ะฉันสงสัยว่าเพราะฉันไปผูกบัตรกับ YouTube Google มันก็เลยโดนแฮกฉันยังไม่รู้เลยทุกวันนี้เป็นเพราะอะไรแต่ฉันคิดว่าอาจจะเป็นที่หนึ่ง จะว่าเป็น Google Mail หรือเปล่าก็ไม่นะเพราะตอนนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่ฉันว่าน่าจะเป็นเพราะฉันอะไปโหลดแอปไอไม้กันสัตว์เว้ยแล้วคือเหมือนแอปเขามีปัญหาพอดีน่าจะช่วงจังหวะนั้นอะที่โดนนะอ่ะเธอดูนะ EOTT แล้วก็อะไรเนี่ยคอนโดเมนอะไรเนี่ยบ้าบอเธอเห็นปะ ปุ๊บมันตัดออกไปเว้ยตอน28เธอเห็นปะตอนเที่ยงคืน นี่ฉันก็ยังไม่รู้ตัวนะอ่ะตี 3มันตัดออกไป2ยอดเว้ยแล้วไงเงินฉันมันก็เหลือแค่นี้เว้ยเห็นปะ 951.77 มันหยุด ปุ๊บ พอดีลูกบ้าน ฉันต้องบอกก่อนว่าฉันทำบ้านเช่าด้วย ลูกบ้านปกติเนี่ย รับเงินสดไงแล้วนี่พอดีหลังๆถ้าใครไม่ว่างเขาก็จะโอนเงินเข้ามาอ่ะมีการโอนเงินเข้าอ่ะทีเนี้ย มิจฉาชีพยิ้มหวานเลย ตอนแรกมันเอาฉันเยอะไม่ได้เว้ยเพราะว่าเงินฉันใกล้จะหมดแล้วก็คงเบรกไว้เว้ยพอปุ๊บเธอเห็นป่ะเงินเข้ามา15,000บวกกับของเก่า เข้ามาแล้วเดี๋ยวฉันต้องเซ็นชื่อเขาเอาไว้เดี๋ยวไปซื้อชื่อเขาออกทีหลัง อ่ะ ทีนี้เริ่มละ28พอเที่ยงปุ๊บเธอดู ที่ฉันติ๊กถูกเอาไว้เพราะฉันติ๊กถูกเนี่ยคือวันที่ฉันเริ่มได้เงินคืนเว้ยอันนี้คือวันที่โดนเธอเห็นปะ โดนเรียงเลยแล้วมันลายมากเธอแล้วมันไม่เด้ง ไม่เด้งเธอเห็นปะไล่เป็นนาทีเลยแล้วเธอดู Google YouTube Google YouTube Google YouTube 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 มันทำให้อันเนี้ยเรารู้แล้วเว้ยว่าไม่ใช่ละไม่ใช่เราแน่ๆแต่ตอนแรกเราสงสัยเพราะหนึ่งเราก็ทำแบบ ทำงานตรงนี้ด้วยถูกปะอ่ะเธอดูนะไล่ไป เป็นนาทีต่อนาทีนาทีต่อนาทีนาทีต่อนาทีเลยเธอ ดูฉันโดนดิ นี่มันใช้วิธีนี้เธอคือมันไม่ได้คือมันไม่ได้โอนเงินเข้าเอาเงินเราอะไปเข้าบัญชีตัวเองเพราะถ้ามันทำอย่างนั้นอะ เราจะโดนมันจะโดนจับได้ถ้านำสืบหรือนำอะไรไปใช่ปะทีเนี้ยมันไม่ใช่คนไทยมันเป็นต่างชาติเธอ มันจะใช้วิธีเอาเงินเราอะไปซื้อของ หรือเอาเงินเราอะไปยิง ad โฆษณาที่มันทำช่องหรือทำอะไรของมันอยู่เว้ยเธอดูแล้วมันเริ่มเปลี่ยนยอดเธอเห็นปะ มันเปลี่ยนยอด อ่ะเปลี่ยนเนี่ยฉันโดนรัวเธอดูดิ ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยอะโดนรัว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 มา อ่ะเนี่ย พอปุ๊บ เธอเห็นปะ Google แต่ Google YouTube อะจะเป็นหลักใช่ปะพอเสร็จทีนี้ปุ๊บ อันนี้ฉันไปแล้ว ฉันมารู้วันตอนกลางคืนตอนตี 3แล้วอ่ะอันนี้มีอีกเธอเห็นปะนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เห็นปะ มันโอนไปซื้อของ ทีนี้ฉันเริ่มรู้ตัวแล้วเธอฉันรู้ตัวแล้ว ดึกมากอยู่ดีฉันก็เอะใจอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วฉันก็เลยเข้าไปเฮ้ย ทำไมเงินกูหมดวะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป เอาเงินค่าเช่าบ้านออกมาใช่ปะ ทีนี้ อ่ะ ฉันงงฉันเอ๊ะแล้วเว้ยพอฉันเอ๊ะปุ๊บฉันโอนเงินหนีก่อนเลยวิธีฉันก็คือฉันโอนเงินหนีอีกไปอีกบัญชีหนึ่ง ฉันก็โอนเงินอันนี้เห็นป่ะบัญชีฉันชื่อฉันนามสกุลฉัน ฉันก็โอนไปโอนจนไปหมดตอนนี้ไม่เหลือตังค์แล้ว0 บาทปุ๊บ พอรุ่งเช้าวันที่29ฉันไปธนาคารเลยสาว ฉันไปธนาคารเลยอ่ะเดี๋ยวทีละอย่างนะ นี่แล้วก็ฉันได้ refund กลับมาก่อนเลยเธอเห็นปะ106 บาท แล้วก็นี่พอมาวันที่30ฉันไปแจ้งเรื่อง29ที่30ฉันได้เลย โอเคเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะทีนี้จะมาสอนวิธีเบื้องต้นถ้าเธอโดนแล้วสมมติเป็นเวลากลางคืนหรืออะไรก็ช่างแล้วเธอผูกบัตรอยู่ ของฉันเป็น SCB นะเดี๋ยวฉันจะไปฉันกดให้พวกเธอดูเลยเพราะว่าเดี๋ยวฉันไป เบอร์ออกได้ อ่ะเธอจะเห็นใช่ไหมเธอเข้ามา หน้ารวมบัญชี อันนี้ของ SCB นะ อ่ะ แล้วสมมติบัตรเธออยู่ตรงนี้ใช่ปะ เธอกดเข้าไปนะ ที่เธอผูกเอาไว้บริการอื่นๆแล้วเธอระงับการใช้บัตรก่อนเลย นะก่อนที่เธอจะทำอะไรก็ช่าง แต่ถ้าเธอจำเป็น ที่จะต้องใช้เงินเธอควรจะถ้าเธอมีอีกบัญชีหนึ่ง เธอควรโอนเงินเธอไปบัญชีนั้นก่อนเลยแล้วเธอก็ระงับบัตรแล้วก็เธอใช้วิธีโทรก็ได้โทรไปยื่นเรื่องเลยแต่ฉันว่านะเอาตรงๆนะแนะนำนะให้ไปที่ธนาคารเลยอย่างฉันเนี่ยไม่ได้ไปธนาคารที่ห้างเพราะว่าปากซอยบ้านฉันมีธนาคารพอดีฉะนั้น 8:30 น.ปึ๊บฉันสามารถไปที่ธนาคารได้เลยซึ่งมันไม่มีปัญหาอะไรฉันก็แจ้งเรื่องแจ้งอะไรไปปกติอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆต่อนะ ทีนี้ สิ่งที่เธอจำเป็นจะต้องทำต่อมาก็คือ เธอเห็นตรงนี้ไหมเธอ อ่ะฉันจะเข้าใหม่ถ้ากดเข้ามา มันจะมีบริการอื่นๆขอรายการเดินบัญชีมานะแล้วมันก็จะเข้าเมลแล้วก็จะให้เธอ กดใช่ปะวันเดือนปีเกิดอะไรของเธอแล้วเธอก็โหลด มาแล้วปริ้นเธอก็จะได้เป็นรูปแบบของฉันอย่างนี้เพื่อที่เวลาเงินเข้าหรืออะไรเนี่ยเธอจะได้มาติ๊กทีหลังว่าเธอได้ครบไหมเพราะอะไรเธอจะได้โทรไปยื่นเรื่องให้เขาใหม่แต่จริงๆยื่นเรื่องครั้งแรกเนี่ยควรจะไปยื่นที่ธนาคารนะมันจะรวดเร็วแล้วง่ายดายกว่า มากกว่าโทรเธอต้องรอกดนู่นกดนี่แล้วบางคนงงใช่ไหมไม่รู้ต้องกดไปตรงไหนกว่าจะไปถึงสายที่จะแบบคุยกันแล้วบางทีเขาก็ คนโทรเข้าเยอะกว่ามันจะถึงคิวเราอะค่ะ มันนานเนาะมันนาน แต่พออะเราไปเดินเรื่องอะไรเสร็จแล้วครั้งอื่นๆเนี่ยโทรแจ้งเพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมได้และประเด็นต่อมาคือก่อนที่เธอจะ ไปเดินเรื่องเดินอะไร เนี่ยเธอควรจะดูกดเข้าไปดูใช่ไหม ว่าเธอโดนเอาเงินไปเวลาไหนบ้างซึ่งมันก็ไม่ยากอ่ะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่านี่เห็นปะมันก็จะมีตรงนี้เห็นไหม ที่ในบัญชีเธอก็จะแบบมันก็จะรู้ว่าอ่ะไปที่ไหนของอะไรรายการอะไร ตอนกี่โมง เห็นปะตอนนี้ เธอก็จดไปบ้างเพราะว่าเธอต้องเข้าใจว่า เธอต้องเข้าใจนะ ว่าธนาคารเขามีสิทธิ์สงสัยในตัวเราว่าเราไปใช้จ่ายเองหรือเปล่าแล้วมาอ้างเขามีสิทธิ์สงสัยจ้าเขาไม่ผิด แล้วถ้าเป็นประเด็นอื่นเนี่ยอย่างเช่นเธอโดนเขาโอนเงินเธอเอาเงินเธอเนี่ยโอนเข้าบัญชีเขาไปเลยเนี่ยเธอจะต้องไป สถานีตำรวจก่อนนะเพื่อแจ้งความแล้วประเด็นการแจ้งความนะจ๊ะเรื่องเกิดที่ไหนเธอต้องไปแจ้งที่เขตนั้นสมมตินะวันนั้นที่เธอโดนเธอไม่ได้อยู่เขตปทุมวัน เธออยู่เขตอะไรสักที่หนึ่งที่อื่นน่ะ เธอก็ต้องไปแจ้งเขตนั้นนะจ๊ะเพราะว่าฉันเคยเจอเคสกรณีคล้ายๆแบบนี้นะแล้วคือเรื่องแบบอย่างเช่นแบบโดนเอกสารแล้วแบบเราไปสมัครงานใช่ไหมแล้วเขาไม่ยอมทำลายเอกสารเราหรือเขาไม่คืนเอกสารเราอ่ะเธอมันไม่ได้สมมติเธอไปสมัครงานอย่างเงี้ย ถ้าเธอไม่ได้งานหรืออะไรตรงนั้นน่ะ เธอมีสิทธิ์ไปขอคืนได้แล้วยิ่งเธอไม่ได้เขียนกำกับว่าเอาไว้ใช้อะไรเนี่ยเธอควรจะขีดค่าแล้วก็กำกับวันทุกครั้งนะ ว่าวันที่เท่าไหร่ สำหรับอะไร ทีนี้เขาปกติถ้าสมมติเขาไม่รับเขาจะต้องทำลายเอกสารเราหรือเรามีสิทธิ์ไปขอคืนอะไรได้แต่ถ้าเรากลัวเนี่ยเราสามารถไปลงบันทึกประจำวันได้อะไรเงี้ยแต่ เราต้องไปแจ้งหรือไปลงบันทึกประจำวันในเรื่องที่มันเกิดในเขตนั้นอันนี้ฉันไม่รู้นะอันนี้คือคร่าวๆนะ อย่างฉันแบบเกิดเรื่องที่นี่ฉันก็ต้องไปแจ้งที่นี่เนี่ยเขาจะถามหลายอย่างแล้วเธอก็จะต้องโดนแบบต้องไปแจ้งที่นู่นครับซึ่งฉันเคยไปมาหลายหลายที่มากค่ะไปแจ้งที่สวนลุมกลายเป็นว่าต้องไปแจ้งที่พระราม 9อะไรตรงนั้นนะคะเธออ่ะโอเคมาต่อนะ ทีเนี้ย ทางธนาคารเนี่ยเขาก็จะโทรศัพท์ อ่ะเข้าไปซึ่งก็ต้องเป็นเบอร์ 02 อะไรของเขานั่นแหละ ก็จริงๆเราโทรเองก็ได้ที่ฉันบอกแต่พอธนาคารเขา น้องพนักงานเขาทำให้มันเร็วกว่าเสร็จปุ๊บฉันก็คุยเขาก็จะถามเขาจะเช็คให้เลยโดนที่เท่าไหร่ครับเขาจะถามเธอคำแรกเลยคือโดนวันที่เท่าไหร่ครับ อ่ะฉันโดนวันที่26ฉันก็บอกเลยเนี่ยเริ่มต้นเวลานี้ฉันเริ่มโดนตอนเวลา ที่ฉันบอกไปนั่นน่ะฉันขีดอะไรไว้วะลืมละเห็นไหม มันลืมได้อ่ะเธอ อ่ะนั่นแหละโดนเวลานั้นนั่นแหละ โดนเวลา บ่าย 2ค่ะ ฉันก็บอกไปฉันจำไปเลยอ่ะเธอฉันเมมไปในหัวแล้วฉันก็แบบ พุ่งไปธนาคารเลย โดนเวลานี้ค่ะ แล้วมีอะไรโดนตอนไหนอีกครับแล้วฉันก็บอกว่าโดนวันต่อมาเนี่ยรัวเลยนะยอดมันผิดปกติแล้วเขาจะถามแบบว่า เอาไปนั่นเองหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าฉันก็บอกว่าคุณคะ มันเป็นไปไม่ได้ปกติอ่ะ เราไม่ยิงรัวเป็นแบบเกือบชั่วโมง2ชั่วโมงหรอกค่ะความผิดปกติทางบัญชีอ่ะมันมี ซึ่งเธอจะเห็นมันไม่ผิดปกติตรงไหนเธอคนบ้าที่ไหนจะยิง ad ขนาดนี้ถ้าเป็นเราเรายิงก้อนเดียวไม่ดีกว่าหรอเธอยิงทีเดียวจบเลย แบบใช้เงินเยอะๆไปเลยไม่ดีกว่าหรอเนี่ยเธอก็จะเห็นปะมันมีความผิดปกติค่ะถ้านั้นน่ะจำเวลาไม่ได้นะแต่มันก็เริ่มต้นประมาณช่วงเที่ยงๆฉันก็พูดไปอย่างนี้ไปแล้วก็ไล่ไปเลยแบบเป็นชั่วโมงเลยอ่ะฉันก็บอกเขาไป ฉันก็แจ้งไป เขาก็เดินเรื่องให้แล้วเขาก็บอกว่ารอวันทำการมา1 ถึง 3 วัน ฉันก็รอ เสร็จปุ๊บ ฉันก็เริ่มได้เงินคืนวันที่30มาอ่ะก็แรกเขาก็จะบอกว่า เขาจะเห็นป่ะ refund อ่ะก็เริ่มได้ก็มาช่วงที่ฉันบอกเธอเลย เนี่ยมามันจะมาตอนเย็นทุก 5 โมงเย็น 5:30อ่ะมันจะมาเริ่มคืนมาอันนี้เป็น2ยอดแรกที่ฉันได้คืน นะ ทีนี้ก็นิ่งหายไปเลยเธอ ฉันก็โทรไปใหม่ ฉันเลยโทรไปใหม่อ่ะไม่บางทีมันติดมันไม่รวมวันหยุดนะคะแต่เลิกแล้วก็ไม่รวมวันหยุดปกติก็คือเสาร์อาทิตย์อ่ะเธอก็ต้องรอใช่ปะ อ่ะทีนี้ฉันก็ให้เวลาเขาพอเสร็จปุ๊บอ่ะฉันยังไม่ได้พอปุ๊บฉันก็โทรไปใหม่ พอโทรไปใหม่ปุ๊บอ่ะวันที่2เห็นปะวันที่2เดือน12อ่ะก็คือผ่านไปประมาณแบบ30ฉันได้คืนอ่ะเอาอ่ะแล้วมันก็ยังนิ่งอยู่ฉันก็โทรไปอีก อ่ะฉันก็ได้คืนมาอีก 3ยอดจริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบทีเดียวทุกเคสเข้าใจป่ะแต่เธอจะได้ง่ายเงินง่ายมากจาก Apple Apple จะคืนเงินเธอเร็วมากแล้วก็จะเป็นพวกGoogle ก็เร็วนะแต่อันนี้ฉันได้ยอด Google มาก่อน Google YouTube ก็เร็วแต่มันจะค่อยๆทยอยมาคือเขาก็ต้องไปดูหลายๆอย่างด้วยอ่ะฉันก็ได้คืนมา มันก็จะเป็นเท่ายอดที่เธอโดน ไปเลยเว้ย อ่ะเธอจะต้องโทรเรื่อยๆอ่ะจ้ะมันจะไม่ได้ทีเดียวปุ๊บอ่ะ ฉันก็ยังได้ไม่ครบอีกฉันก็โทรไปอีกอ่ะทีนี้รัวแล้ว ยอดที่เหลือรัวฉันโทรไปประมาณ3ครั้ง เห็นปะ รัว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  รัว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 เลย นี่ มาจน ครบฉันก็ติ๊กไม่หมด ก็เป็นอันจบ นะ ฝากไว้ด้วยนะคะต้องระวังมากๆกับการที่เราเอาบัตรไปผูกอะไรเนี้ยบางทีต่อให้เราระวังยังไง เขาก็จะมีวิธีใหม่ๆมา ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือเปล่านะอันนี้ฉันมาพูดแบบละเอียดเลยเนาะถ้าใครสนใจอะไรก็ เอ้ย ถ้ามีใครต้องการสอบถามเพิ่มเติมในส่วนที่สงสัยอะไรก็มาเม้นใต้คลิปได้นะ ฉันก็จะตอบในส่วนของฉันนะ ว่าฉันโดนรูปแบบเนี้ยเธอ โอเค ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาดูมาชมนะคะ ไงก็ฝากรายการอื่นด้วยนะคะ ลงทุกอาทิตย์เลยค่ะ อาทิตย์ละ2คลิปนะคะ ยังไงขอฝากช่องแฝ๊ดดนร๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย